สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนซุปเปอร์กรในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลของพระมหาเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งรูปนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับพระท่านนั้นคือหลวงปู่ผาโกสโล แห่งวัดบ้านเดือยไก่ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวกว่า เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบเก้า พรรษานะครับ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบเก้า พรรษานะครับ และพระในมือผมรุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาพรายกุมารนะครับพระปิดตาพรายกุมารรุ่นแรกพระครูโกศลธรรมพินิจนะครับสร้างในเนื่องในอายุครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ เจ็ดสิบเก้า พรรษา วัดบ้านเดือยไก่นะครับพระชุดนี้ได้รับการ พุทธาภิเษกนำฤกษ์โดยเจ้าคุณรักอนารโยนะครับสำนักวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชุดนี้นะครับเป็นพระปิดตาทำลักษณะคล้ายๆพระปิดตา ผงกระดูกผีของวัดโพเป็นพิมพ์เดียวกันคล้ายๆกันนะครับแต่นี่เป็นพระปิดตาพรายกุมารของหลวงปู่ผาโกสโลนะครับ นี่ฮะ สร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พิเศษมากก็คือมีรอยจานนะครับถึงแม้จะเป็นรอยจานที่ขีดๆนะครับเนื่องจากวันนั้นผมอยู่ในพิธีด้วยมีพระเกจิคณาจารย์มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมายประธานในพิธีคือพระวิโรจน์รัตโนบลนะครับเจ้าอาวาสวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและมีเกจิคณาจารย์ในจังหวัดอุบลอีกมากมายเช่นหลวงหลวงปู่สมหมายนะครับอ่าแล้วก็มีอ่าหลวงปู่เกษมอ่าเจ้าคณะอำเภอ อ่าตะการพืชผลก็มาร่วมในพิธีด้วยนะครับและองค์นี้พิเศษมากเนื่องจากใส่กรอบอาจจะมองไม่ชัดนะครับใส่กรอบอาจจะมองไม่ชัดผมได้ไปร่วมในพิธีด้วยและเมื่อเสร็จพิธีพระชุดนี้เป็นพระที่แจกในพิธี ผมรับแจกกับมือแล้วผมนำเอาเอาไปให้หลวงปู่จารให้ที่กุฏินะครับพี่ๆ <laughs> หากใครจะสนใจอยากจะชอบหรือสนใจจะเช่านะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์โทรติดต่อก็ตามใบกระดาษใบนี้เลยนะครับ ผมนะครับให้หลวงปู่จารให้ตามภาพนี้เลยนะครับหลวงปู่ท่านจารให้ตามภาพนี้เลยองค์สีดำนะครับแต่ว่าท่านก็ด้วยความที่เป็นเนื้อผงท่านบอกว่าจะอ่าบ่จานแห้งเด้อนะก็คือจะไม่จานแรงนะนะก็คือจานเบาๆเพราะว่ากลัวว่าจะมีการแตกหักเนาะเป็นเนื้อผงนะครับแต่ยืนยันได้ว่าท่านจานแน่นอนนะครับอ่าเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ก็จะมีรอยนะครับ หากได้ไปส่ององค์จริงๆเนี่ยก็จะเห็นรอยจานของท่านนะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็หลวงปู่ท่านก็ถึงแก่การมรณภาพไปแล้วนะครับ การที่จะให้จานขึ้นใหม่เนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ถือได้ว่าหาได้ยากในวัตถุมงคลที่สำหรับของหลวงปู่ผาที่มีรอยจานแท้ๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่านจานท่านจะจานเป็นตัวธรรมอีสานนะครับ ถือได้ว่า อ่าเก่าโบราณพูดง่ายๆนะครับ ท่านก็อายุยืนยาวถึง เก้าสิบเก้า ปีนะครับ นี่ครับ พระปิดตาพรายกุมารนะครับ ปลุกเสกนำเลิกโดยเจ้าคุณลักษณ์อนาลโยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งที่วัดบ้านเดือยไก่นะครับนะวันนั้นพิธียิ่งใหญ่มากจริงๆนะครับ ผมลางานไปเลยนะ <laughs> เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีนี้นะครับ แล้วก็ได้รับแจกมา แล้วก็ได้นำไปให้หลวงปู่ท่านจานให้นะครับเนี่ยฮะแต่จานด้านหลัง องค์นี้แจกสีดำเลยนะครับอู้เข้มขลังจริงๆนะครับ เห็นไหมครับรอยรอยขีดๆนะครับอ่าเราจะเห็นรอยขีดอยู่นะครับ ก็คือท่านจานนะครับ มองผ่านกล้องแล้วก็ผ่านกรอบเนี่ยอาจจะไม่ชัด แต่ว่าเนื้อพระนี่สวยมาก พระไม่แตกไม่บิ่นนะครับ หากสนใจก็ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดศูนย์แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์กันเข้ามาได้เผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ นะฮะวันนี้เราพบกันสั้นๆเท่านี้นะครับ หากใครชอบสายผงพรายแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะพระปิดตาคล้ายๆพิมพ์เดียวกันกับของวัดโพที่เป็นพระปิดตากระดูกผีนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้ ในเกจิในสายอีสานเนี่ยผมเชื่อได้ว่ามีหลวงปู่ผาที่สร้างเนี่ยครับมีรูปเดียวนะครับ มีรูปเดียวนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ จานผ่านมือหลวงปู่โดยตรงเลยนะครับพี่ๆอ่าโอเคครับโอเคครับ หากชอบทักกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ